สวัสดีครับผมคุณ nucastper เรามาอยู่ใน Backpack Battles นะครับ เดี๋ยวเข้าไปลุย rank กันดีกว่า Pyro กระเป๋าไฟ รวมไปเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ารวมไปเลยหรือว่าเราจะได้ไม่ได้ ทำอาวุธดีกว่า แล้วก็กล้วยหนึ่งสวยครับ ช่อง เรารวมได้รวมได้เราได้ช่องมาถุงมือเราไม่เอาก็ได้โอเคประมาณนี้ครับ ได้อาวุธมานำไปก่อน อาวุธเราดีกว่า เรามีกล้วย เงื่อนไขเราชนะทุกอย่างเลยนะ เรามีอาวุธ3อย่าง เรามี heal stamina เราก็มี ส่วนเขามีอาวุธชิ้นเดียว ตีเราไม่เข้า เขาจะชนะเราได้เงื่อนไขเดียวคือเขาเป็น Unity Posh ที่เขา heal ไปเรื่อยๆ อาจจะชนะ แต่เขาไม่ได้เป็นยังไงล่ะ จริงๆ เราก็มีช่องเยอะนะ เราไม่จำเป็นจะต้องเล่น อ่ะ Burning Torch ไปเลยล่ะไหนๆก็ไหนๆละ Burning Torch Fire Torch เล่นอะไรเดี๋ยวเรา mark ช่องไว้เพื่อ ไม่เอา เล่นไปหน่อยละ เอาช่องดีกว่า หินหนึ่งก้อนจัดไป เรามีอาวุธ2อย่างครับ เราจะมี Burning Torch พร้อมกับตัวพลั่ว โอ้โห แต่ของเขาเป็น spear เลยว่ะ เราก็จะเจ็บ สู้ไม่ได้ว่ะ spear มันแรงมากเลย สู้ยากสู้ยาก เงื่อนไขคล้ายๆกันเลยครับทุกอย่าง แต่เขาแรงกว่าเร็วกว่า เนี่ยขาดกันนิดนึงอ่ะ โอเค อันนี้เพิ่มไฟได้ 30% Chance to gain 1 damage ก็เล่นไป เราเล่นสายไฟไปเลยก็ได้นะผมว่า เนี่ย ก็ปั๊มไฟเข้ามา อันนี้2บาทเองเก็บไว้ก่อน โอ้ เราไม่ได้เล่น ไม่แน่อาจจะได้ เก็บไว้ดีกว่า ผมว่า เราต้องการ wooden sword ซึ่งยังไม่มี คู่นี้แล้วกัน ช่วยเราได้ คู่พี่หอยนะครับ พี่หอยเพิ่มพลังจม เพิ่มการฮิว วินาทีที่ 12 เนาะ เราอาจจะได้เป็น burning sword burning blade มาเล่น แล้วเราก็อาจจะได้เป็น skill ไฟก็ได้ skill แบบ ลด stamina ของ burning torch กับ burning blade อะไรพวกนั้น ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แม่งอึดว่ะ 67 69 ยิง damage เราดีอยู่ แต่ว่า stamina เราก็หมดเป็นเอ้ยแต่ชนะอยู่ ไม่ได้ว่ะ ได้เป็นขุดมาก็เอาวะ ขุดไปก่อน ขุดไปก่อนเว้ยเพื่อน ได้แค่นี้จริงๆ กระเป๋าเร็ว เอามา ให้กล้วยแล้วกัน ให้กล้วย แบบนี้ ดาว ก็น่าจะได้แค่นี้ครับ มีเดียม แต่เราอาจจะต้องเล่นพั่วไปก่อนเพราะเราเอา skill พั่วมาแล้วอะ ต้องพึ่งพั่วไปก่อนอะ อาจจะต้องไปเล่นสายแบบว่าไม่ค่อยใช้ stamina อย่างมังกรนะครับ มันจะได้ไม่ต้องใช้ stamina แต่มี damage ไงเพราะว่าถ้าเกิดผมเล่น stamina อีกมันก็จะไม่ได้แล้ว เนี่ย stamina เราเริ่มหมด เพราะเราก็อยากเล่น skill พั่วด้วยเรามันงกเราอยากได้ของฟรี โอ้ยแพ้เหรอวะแพ้ว่ะเขายิวเยอะมากเลย ว้าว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 ได้ตามที่ต้องการเว้ย มา Hero Sword อันนี้ pumpkin คงต้องเล่นอยู่แล้ว ปฏิเสธยากมากครับ ตาหน้าเนาะตานี้ ไงดีวะหรือเราเล่นตานี้ไปเลยตานี้เลยดีกว่าวะ ผมว่าตานี้คุ้มกว่า ขายที่ไม่เล่น ยังไงตานี้เลยจะคุ้มกว่านะ แค่นี้ ประมาณนี้ จะได้เป็น Burning Sword แล้วเราก็เล่น Burning Blade ต่อ แต่เรามีอาวุธเพิ่มขึ้นแล้วคือ pumpkin เราไปเล่นสายมังกรเราก็จะมีอาวุธเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ใช้ stamina เข้าไปอีกนะ70กับ35 stamina เราพอเรามี damage จาก pumpkin ด้วย ไหวไหมอ่ะ เอ้ยไหวอยู่นะมันปาแรงอยู่นะเราได้ heal จากพี่หอยด้วย โอเคอย่างนี้เราชนะได้ครับ ปาให้โดนดิเพื่อนอย่าปาพลาด ไม่ค่อยเข้ามาเลยวะแต่เราก็ชนะอยู่ดีนะครับ ชนะไหมเนี่ย โอเคพี่หอยเล่นอีกรอบนึง พี่หอยทาก พี่หอยภาคนำพา โอ้ว้าวโอ้ว้าวแบบนี้ดีครับ ถึงก็ต้องโอ้ว้าว เพราะเราจะเล่นแบบนี้ได้ ไม่งงนะ ไม่รวมดิพี่นิ่งอันนี้ผมรวมอย่างงี้ เราก็จะได้กูเบิร์ดมาเลย เวลาที่โคตรโอ้ว้าว ไฟหนึ่ง สงสัยไม่ได้เล่น Burning Torch แล้วเอาออกไป โอเคเอาชิลลี่กับความเร็วมาเพิ่ม อันนี้เราเล่นอยู่แล้วนะ เอ้า ต้องวางสองอันเลยเหรอโหดจังวะ นี่ก็ได้โอเคแบบนี้ครับ เราได้ Burning Sword มาแล้วได้ปั๊มเราก็มี pumpkin และตาหน้าเราจะได้เป็นเร่งไฟครับเร่งไฟเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าเราอาจจะไม่เล่นสาย Friendly Fire นะแต่ว่าตัว Burning Sword กับ Burning Blade มันใช้ไฟไงเราก็ปั๊มไปเพื่อให้ damage มันขึ้น อุ้ยแพ้ว่ะ ยังไม่ทันเล่นเลย พี่หอยทำงานไปแล้วด้วยพี่หอย ตาย ได้ชิลลี่โอ้ยได้ช่องด้วยว่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะได้ช่อง เล่นชิลลี่ต่อไป เล่นชิลลี่ต่อไปด้วยใจรัก โอเคความเร็วนี่จริงๆเอาไว้ก็ดีครับ ไม่ได้แฮะ ผมนึกว่าจะได้ Waystone อีกสักอันหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่า มีค่าเท่ากันไฟอีกอันนึงวะ ใส่เข้าไปอันนี้อันนึงก็ ไม่เป็นไร2 บาทเอง จะทำให้ตัว pumpkin เร็วขึ้นด้วยครับ เอ้ยจริงๆผมวางไว้นอนดีกว่าคุ้มกว่าเพราะมันใช้ไฟ7เรามันไม่มีถึง14ไง คุ้มกว่า14เราถึงนะ3 14 17โอเค damage เราก็จะเพิ่ม แต่เราตีช้าช้า ชนะไหมเนี่ย แพ้แน่เลยวะ เฮ้ยชนะอยู่โอ้ ชนะอยู่ชนะอยู่ชนะยังชนะได้ยังชนะได้ มังเกอร์คงไม่เล่นนะครับ ตกลงว่าเราเล่นมังกรไหมเนี่ย เฮ้ยเราเล่นเกิดใหม่ก็ใช่เล่นนะเอาจริงนะ ก็ใช่เล่นนะ เอาดีกว่า เกิดใหม่ ปั๊มความเร็ว เดี๋ยวค่อยวางไม่เป็นไร ไฟเกิดใหม่ เราต้องเล่นนกฟินิกซ์ด้วย มีอะไรให้เราเล่นอีกวะเนี่ย เอาความเร็วมาเลยครับเดี๋ยวตาหน้าเล่นนกฟินิกซ์ ไม่มีแล้ว จบแล้ว ทีนี้เราจะเร็วให้ pumpkin ต่อไป เราก็วาง pumpkin ไว้ตรงนี้ นี่เร็วไปเลย สายเร็วจี๊ด ผมเร็วให้ pumpkin อีกได้นี่หว่า เดี๋ยวนะ และอันนี้ผมอ่ะ เร็วแบบนี้ได้ไหม แล้วอาวุธเราก็จะได้เร็วด้วย นี้ ก็โอเคอยู่แหละ ความเร็วเราจะให้กับ pumpkin อีกเหรอ ก็ไม่เร็วปะ ให้หอยดีกว่า โอ้ ตรงนี้เราไม่มีอะไรเล่นหรอเนี่ยมีสิ Phoenix ครับตาหน้าอันนี้เราเล่นไปก่อนนะผม อันนี้คือเล่นไปก่อนเฉยๆนะ ไอตัวกาลิกอะ แล้วอันนี้ผมวางอะไรเนี่ย บางทีก็แอบงงนะ เชลลี่เราก็จะใช้วินาทีที่9นะครับ ประมาณ9เพราะมันจะลดลงเรื่อยๆโห โอ้โห damage มันหนักมากไม่ไหวว่าแตกก่อน เฮ้ยเราเพิ่มเลือดได้50ก็แพ้อยู่ดีอ่ะ ก็แพ้อยู่ดี เฮ้ยยังเราฟื้นใหม่ผมลืมไปว่าเรามีฟื้น ดาบฟ้าฟื้นโอ้แพ้อยู่ดี เฮ้ยก็ยังนะเราก็ค่อยๆอึดเฮ้ยเราอึดดีว่ะเด้งไปเด้งมาโอ้เราก็แตกอยู่ดีว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเล่น Phoenix ละตอนนี้ อุ้ยได้นี้ด้วยเหรอว้าว ได้อันนี้นี่แจ่มเลยนะ มาแล้วครับ Phoenix ท่าน Phoenix อ่ะ 4 บาท โอเคผมจะค่อยๆวางเร่งให้ Phoenix ก็ดีเร่งให้ Phoenix แบบนี้ แบบนี้ ผมอยากให้มันเพิ่ม damage ให้ Phoenix ด้วยนะ ไม่เป็นไร เล่นเท่าที่เล่นได้ที่บอก อันนี้ดีอยู่ ตรงไหนดีกว่าตรงนี้ดีสุดเลย แต่เรามาไม่ได้ อันนี้มันนับเปล่าวะ ไม่นับต้องตรงนี้ ก็ได้แค่นี้แหละครับ เราก็จะเป็นทรงนี้ โอเค อันนี้เท่าไหร่4 วิ4 วิ โอเคประมาณนี้แหละที่เราจะเล่น เรามี Amulet of Dark มาด้วยแล้วเราก็ได้ตรงนี้ด้วยครับเนี่ย ตะเกียงอ๋อแต่ตรงนี้จะขาดนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเล่นแล้วกัน ใจเย็นๆ เราก็จะเกิดมารอบหนึ่งโดยอมตะแล้วเราก็จะมีปั๊มไฟให้ Phoenix เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะ เราก็จะได้ของเรื่อยๆ เล่นนี้ไปเลย ช่องมา พายแอปเปิลดีอยู่ นี่ แล้วก็ไฟมันจะขาดไปช่องหนึ่งตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ amulet ต้องมีอะไรลงไปเล่นให้มัน trigger ครับ นี่ trigger ได้แต่จะขาดฟื้น วิสมมุติลงมาตรงนี้ล่ะ ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ มันก็จะ trigger ได้โอเค ตามนั้นครับ นี่ผมจะเล่นพั่วต่อไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เราจะเล่นพั่วผมขาด Waystone ไม่งั้นผมจะได้ Burning Sword มาเล่น Burning Blade ดิ Burning Blade โอเคมาถึงเราอาจจะตายก่อนไม่เป็นไร เรามีฟื้นพร้อมอมตะ แล้วก็จะฟื้นด้วย Phoenix อีกรอบหนึ่งนะครับ เรายังไม่ตายตัวแรกเรายังไม่ตายตัวแรกเรายังอึดอยู่ยังถึกอยู่ตัวแรกเราอึดมาก ตัวแรกเราอึดสุดๆก็ยังรอดอยู่นะครับตัวแรก โอ้ชนะได้เลยด้วยตัวแรก สวย ไฟเรามี38เลยนะถือว่าเยอะอยู่ หมูอ่ะ เราเล่นความเร็วครับให้ Phoenix ที่เหลือนี่เล่นยังไง ไฮแอปเปิล คงต้องเล่นนะ มันเก่งกว่าไอ้กระเทียมนี่อยู่แล้ว3 บาท อันนี้เล่น Draconic Orb เล่น หมูวางไปก่อนแล้วกันไม่รู้เล่นอะไรแล้วเนี่ย โอเค แบบนี้เดี๋ยวเราจะเล่น Draconic Orb ด้วยเพราะเรามีไฟถึง15เราจะได้ critical hit มาด้วย ทีนี้ผมอยากหา Waystone จะทำยังไงดีโอ้เจอของดีว่ะเจอ cri แบบสูงสุดแต่เรามีอมตะอยู่นะเว้ยเขาก็จะ cri ไม่โดนเราประมาณ2 วิ 1.5 วิ เรายังไม่ตายนะตัวแรกเรายังไม่ตายนะ เรายังไม่ตายนะตัวแรก เอ้ยชนะได้เว้ยนี่เรามาตะแล้วเว้ยเรายังมี Phoenix ด้วยสวย โอ้ว้าว โอ้ อันนี้เล่นเลย หมวกเอามา เมื่อกี้หมวกเล่นหมวกอันนี้ได้นี่หว่าทำไมผมไม่เล่นวะ ไม่เป็นไรลองเล่นดูก่อนเรามีหมวกแล้วเองแล้วนะกัน critical ได้ตะกี้เราเล่นหมวกไอ้หมวกหินได้ ถ้าเกิดเป็น Burning Blade จะดีกว่านี้ครับ 1.62 วิ เราก็ปั๊มไปครับปั๊ม heat ไปยิ่ง heat เยอะเราก็ยิ่งตีเร็วเราก็ยิ่งได้ฟื้น Phoenix เร็วเราก็ยิ่งได้ damage จาก Burning Sword ได้เยอะ ตัวแรกเราถึกเว้ยตัวแรกเราถึกถ้าตัวแรกเราถึกตัวที่2ก็จะสบายหน่อยเพราะว่าเราอมตะ ยังไม่ได้ใช้ Phoenix เลยนะ อมตะเกิดขึ้นมาไหมแบบสบายๆโอ้เรามีสะท้อนด้วยนะสะท้อนเราก็เยอะอยู่ ผมว่าสะท้อนคือ the แบกครับ โอ้ต้องวางของใหม่เหมือนกันนะเนี่ย วางได้อยู่ เนี่ย ไอ้หมูนี่ไม่เล่นหรอก เนี่ยอันนี้เราเล่นนะเนี่ย เล่นแทนไปเล่นตรงเนี้ย แบบนี้ แต่ผมกำลังคิดว่าเราจะเล่นไหมนะ Leather Armor 4 บาทเองลองดูแล้วกันขาดช่องอีก3อ่ะเราก็จะเล่นเกาะตรงนี้ได้ครับ ไอ้ Amulet of Darkness นี่เราแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมว่ามันต้องมี damage เยอะแน่เลยวะเชื่อผมปะ อันนี้เราทำหมวกม่วงไปเลยนะครับ เฮ้ยชนะ แบบสบายๆ Amulet of Darkness damage เขาเนี่ย เท่าไหร่ ก็42นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วมันก็ทำให้ติดตัวมีโอกาส 30% อ๋อถ้าเกิดเราทำถึง22ใช่ป่ะมันก็จะติด debuff 1โคตรน้อยเลยแต่ก็ถือเป็นหนึ่งใน damage ที่ดีครับ ดาบนี้ไม่เล่นแล้วแหละ โอ้ วางไม่ได้ วางไม่ได้ อันนี้เราจำเป็นต้องเล่น ไฟขายไปเลยครับ อ่ะพอดีเลยตรงนี้เดี๋ยวตาหน้าค่อยเล่นแล้วเราก็ทำเป็น Stone Skin ไปเลยเนาะโอเคแล้วมันก็สมบูรณ์แล้วนะครับของเราไม่มีอะไรเล่นแล้วอะถ้าเกิดเราจะแพ้โอ้โหเราจะแพ้คนแบบนี้แหละ เฮ้ยมัน14เว้ยเราตัด buff เขาโอ้โหแต่เขาก็16อยู่ดีอะ เราตายตัวแรกอย่างเร็วอะ เราตายเร็วมากอะ เราตายแล้วแต่เราเกิดขึ้นมาใหม่เรายังมี Phoenix อีกเรามีสิทธิชนะได้นี่แหละสายเกิดใหม่ในตำนานครับ สายเกิดใหม่เราโคตรเทพ เราชนะทุกองค์เว้ย เราจะไม่แพ้ใครเราจะไม่แพ้ใคร skill พวกก็เอาไว้ มีดที่จริงๆแล้วเล่นได้นะเว้ยเพราะว่าเรามี pumpkin อยู่ งั้นผมไม่เอาอันนี้ละไม่รู้จะเอามาทำไม งั้นขอญาตเล่นเลยนะครับ มีดไฟ ถึงจะกินไฟแต่ผมว่ามันก็ประหยัดค่าไฟไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง มันก็ดีอยู่ครับอันนี้เราลองดูว่าคืออะไรนะเอาเลยดีกว่า อะไรเอ่ย โอ้ ก็ดีอยู่นะ สรุปผมไม่ได้ Waystone สักทีไม่เป็นไรเราก็ชนะอยู่ดี ใช่ไหมวะ มีดไฟเอามาเพิ่มครับเพราะว่าเรามี pumpkin อยู่ pumpkin เรามัน stun ได้ มันไม่ได้แย่งไฟไปเยอะขนาดนั้นนะครับ ทุก3 วิเอาไฟไปแค่1เองผมว่าน้อย เฮ้ยเขาก็เกิดใหม่แต่เรายังไม่ได้เกิดเลยเว้ย มาเจอกันหน่อยใครจะเกิดใหม่ดีกว่าเจ้าน่ะแพ้แล้ว เฮ้ยมันยังมีฟื้นจากฟินิกซ์ผมก็มีแต่เราติดพิษโคตรเยอะและแถมติดบายเท่านี้ใครจะแพ้ ใครจะแพ้ก่อน โอ้แต่เราติดพิษเยอะไปว่ะ โอ้แพ้มันนิดนึง ชิ อ่อนให้เป็นเท่านั้นแหละ เขาเรียกว่าอ่อนให้ ชิชะ เท้าอ่ะ เท้า ไม่เอาไม่เอาไม่แล้วผมจะเอาอะไรวะถ้าเกิดผมไม่เอารองเท้า หัวใจไง หัวใจมืด ก็น่าเล่นอยู่ แล้วผมจะวางไงให้มัน วางยากแล้ววะตอนเนี้ย ขยับมานิดนึงจริงๆแล้วพวกผมไม่เล่นแล้วก็ได้นะ ไม่รู้จะเล่นทำไมเหมือนกัน 1 2 3 1 2 3เกราะมืด ไหม อ่ะลองดูลองดูไหนๆก็ไหนๆแล้วก็แบบนี้ครับ คือตอนนี้มันต้องไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วไงก็หาอะไรเล่นเหมือนกันนะ แครอทไม่เอาเราเอาไฟ มืดมืดใช่ป่ะมืดมืด เอ้ยเรามีมืดแค่นี้เหรอ น้อยจัง เกราะเฮ้ยเราเกาะตรงนี้ได้โอเค คือถ้าเกิดทำแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะไม่มี damage จากพวก ผมว่าไม่เป็นไรมั้ง ไม่เป็นไรหรอกไม่มี damage จากพวกก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมันฉันไม่แคร์ โอ้เรามีบล็อกที่เยอะอยู่นะครับ โคตรเยอะ มี Empower ขึ้นมา6ด้วย แต่ damage เราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ เราก็ดึงไป fatigue ได้ไหมเนี่ยเขาก็คีแรงเหลือเกิน Frostbite แม่งแรง โอ้มันลดเลือดมันไม่ได้เลยอ่ะ มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะชนะนะครับ เขาก็จะติด fatigue แบบนี้ตีไม่โดนโอ้ 90% เลยเหรอเขามี luck เยอะ ผมยังมี Phoenix ฟื้นได้อีกถ้าเกิดมาวัดกันที่ fatigue ผมชนะแล้ว เรียบร้อยครับเจ้าน่ะแพ้แล้ว อันนี้จำเป็นกับเราอยู่แล้ว เดี๋ยวนะผมต้องวางดีๆปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชัวร์ปั๊บได้ละ พวกนี้ไม่จำเป็นกับเราแล้วครับ ความเร็วเอามาก่อน โอเคก็เล่นได้เท่านี้แหละครับ หนึ่งเองไม่ได้หรอกเอาดาวดีกว่า อ่ะเล่นแค่นี้ครับลองดูเอ้ยขาดไปหนึ่งตรงนี้หรอ งั้นเราก็ต้องวางอย่างเงี้ยละไม่รู้จะเล่นอะไรละเล่นแค่นี้ครับ อันนี้ คิดนานๆ เราก็จะได้เกาะมาเยอะแต่ damage เราไม่ค่อยมีนะครับเราไม่ได้เน้น damage เราจะเน้นแบบความถึก อ๋อแต่ Burning Sword ผมก็จะไม่ได้เล่นเพิ่ม damage ให้ แล้ว Burning Sword อาจจะต้องมาแทนหอยตรงนี้ครับ เกิดใหม่แบบอมตะ เกิดใหม่โอ้โหพิษ ชนะพิษ130เป็นไงล่ะ โอเค น้ำไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นอะไรเลย หาอะไรเล่นก่อนมีอะไรเล่นบ้างเนี่ย โอ้ ช้าไปแล้วน้องเอ้ยกว่าพี่จะได้ Burning Blade ก็ตาสุดท้ายแล้วอะ นี่แล้วกัน ช้าไปว่ะ ช้าไปคลัช ช้าไปจริงๆนะช้าไปแบบ เสียดายอะมาเร็วกว่านี้จะดีมาก ไม่รู้เล่นอะไรแล้วเล่นไม่ได้แล้วโอ้อันนี้น่าจะดีครับ ส่วนตรงนี้เราจะเร่งความเร็วได้ อย่างนี้ไหม ไม่เอาเนาะ ที่เหลือก็วางไฟไป โล ไฟหมด น่าจะได้ละตรงนี้ครับ ลุยตาสุดท้าย เราต้องชนะแล้ว เกาะเขาเยอะกว่าเราอีกว่ะ แต่เขาเล่นครินะครับเขาเล่นคริเกาะเขาเยอะมากเลยอ่ะ จริงๆเกาะเราก็เยอะนะ โอ้เกาะเขาไม่มีวันจบอ่ะไม่มีวันจบวันสิ้นโอ้โห Moon Shield ตายแล้วแบบนี้เราแพ้ดิ ไอ Moon Shield กับไอ Stone Armor นี่แม่งโหดจัดเลยว่ะ Moon Shield 2อันอ๋อแล้วเขามีนี่ด้วย Vampire Armor โอ้เล่นแค่นี้เองเหรอ ก็โหดเลยเหรอ เราเกิดใหม่ก็จริงแต่โล่เขาไม่หมดอย่างนี้เราจะสู้ไงอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะ ไอพวกเล่นโล่นี่มันช่างเจ้าเล่ห์เหลือเกินครับ ถึงเราจะเกิดใหม่เราก็แพ้อยู่ดีเว้ย โอ้ Moon Shield แม่งเก่งจัดจริงว่ะ โอ้แล้วเราเกิดใหม่อีกรอบเราก็แพ้อยู่ดี ตาย โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าไปแล้วครับ